สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Arif Gaming TV อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาสอนทำรูปภาพแอนิเมชันนี่ครับแบบหน้าจอผมเลยครับนารูโตะขั้นแรกครับให้คุณโหลดแอปนี้มานะครับใต้ล่างคลิปน้อง Play Store นะครับ ไม่ต้องก็ได้ว่าแอนิเมชันนะครับ NIME Play Store นะครับ ว่า A N I E A ใช่ไหมล่ะ แอนิเมชันอนิเมะอย่างเดียวบอกโอเคครับ หนึ่งครับโอเคครับอันนี้ครับให้คุณเข้าไปนะครับ กดติดตั้งข้อกดเปิดเลยนะครับ กดเปิดไปเลยโอเคครับมันก็จะเป็นหน้าตานี้นะครับ ก็ให้คุณรอไป แป๊บหนึ่งนะครับ30 วินะครับ ก็รอไปแป๊บหนึ่งโอเคคุณกดนี่ครับ มันจะขึ้นตรงนี้ครับ ก็กดโอเคโอเคนะครับ มันก็จะมีรูปภาพให้เลือกนะครับ สมมติผมจะเอารูปภาพ อันนี้นะ แล้วคุณกด ตั้งหน้าจอของคุณนะครับ ตั้งก็กดเช็ดเลยนะแล้วมันก็จะรอตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วคุณก็รอไปครับ ไม่นานนะแป๊บเดียวเองครับ ถ้าใครไม่ได้โอเคนะตอนนี้ผมก็ได้แล้ว เข้าไปดูออกไปดูเลย นี่ครับอันนี้โอเคนะครับ แบบแอนิเมชัน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ